สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสายธารสอนอาสา วันนี้จะมาท่องหลักการจำอักษรสามหมู่ อักษรสูงมีสิบเอ็ดตัวคือผอผึ้งฟอฟ้าทอถุงทอฐานคอขวดคอไข่สอเสือสอสลาสอบรสีหอหีบชอชิง หลักการจำผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันศึกษาฐานขวด อักษรกลางมีเก้าตัวคือกอไก่จอจานดอเด็กตอเต่าดอชดาตอปะตักบอใบไม้ปอปลาออ่าง หลักการจำคือเด็กไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งอักษรต่ำแบ่งเป็นสองชนิดคือ อักษรต่ำเดียวและอักษรต่ำคู่ อักษรต่ำเดียวมีสิบตัวคือ งองูยอหญิง นอหนู นอเนนยอยักษ์รอเรือวอแหวน มอม้าลอลิง ลอจุฬาหลักการจำงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก อักษรต่ำคู่มีสิบสี่ตัวคือ พอพาน พอสำเภาซอโซ่ คอควาย คอระฆัง คอคน ชอช้าง ชอกระเชอทอทหาร ทอธง ทอผู้เฒ่า ทอนามโท ฟอฟัน หอหอนกฮูก หลักการจำเพื่อนสีใครชอบทำฟันฮะ ขอบคุณค่ะ